เตาแก๊สหัวคู่เทอร์โบและอินฟราเรด ร้อนเร็ว ร้อนแรง ร้อนไว ทันใจในทุกการประกอบเมนูอาหาร อึด ทน แข็งแรง ด้วยโครงสร้างเหล็กและกระจกนิรภัย หนากว่า 0.7 มิลลิเมตร ทำความสะอาดง่าย ไม่เป็นสนิม รับน้ำหนักได้มากกว่า 25 กิโลกรัม และประกอบอาหารพร้อมกันทั้งสองหัวเตา สบาย ไฟไม่มีแผ่ว ประหยัดกว่า แรงกว่า และไม่ทำให้ภาชนะของคุณเสียหายหรือไม่ดำ ขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านกับขนาดที่พอเหมาะ รับประกัน 1 ปี ให้คุณมั่นใจกับคุณภาพ เด่นป้า เตาแก๊สหัวคู่เทอร์โบและอินฟราเรด โปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ เพียงคุณซื้อเตาแก๊สกระจกหัวคู่อินฟราเรดและเทอร์โบจากเดนป้า วันนี้จากราคาปกติ 2,990 บาท เราไม่ขาย เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,790 บาท เราแถมไปเลยกับกระทะ non-stick เดนป้า มูลค่า 990 บาท เอาไปอีกกับภาชนะสแตนเลสบรรจุอาหารพร้อมฝาปิดอีก 5 ใบ มูลค่า 350 บาท แล้วเพิ่มไปอีกกับทัพพี พร้อมทำอาหารได้ทันที มูลค่ารวมของแถมทั้งหมด 4,420 บาท จ่ายเพียงแค่ 1,790 บาท แอดไลน์ @mvmall และเว็บไซต์ mvmall.tv มีบริการเก็บเงินปลายทาง